อร่อยเฉย Let's go, let's go อร่อยเฉย เอ้ย เอ้ย อร่อยเฉย โอ้ โอ้ อร่อยเฉย เอ้ย เอ้ย อร่อยเฉย Let's go, let's go อร่อยเฉย เอ้ย เอ้ย อร่อยเฉย โอ้ โอ้ อร่อยเฉย เอ้ย เอ้ย อร่อยเฉย Let's go, let's go เอ้ย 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 เอ้ย
42 บาท ลดเหลือ 33 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า หรือจะเป็นไส้กรอกหนังกรอบของ PKP นะคะคุณลูกค้า จากราคาปกติ 119 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 89 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดสนใจเชิญแวะดูกันก่อนได้ค่ะ โลตัสสาขา Bangplee ขอบคุณค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้แผนกครัวเราของเรานะคะ ขอนำเสนอไก่ย่างนมสดค่ะ ในราคา 147 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า ตัวใหญ่ๆโตๆเราอบกันทุกวัน สดๆใหม่ๆกันเลยค่ะคุณลูกค้า ไม่มีค้างคืนกันแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเชิญดูกันก่อนได้นะคะ โลตัสสาขา Bangplee ขอบคุณค่ะ